สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล นะคะวันนี้หันแม่เพรียวจะมาเบิ่งผู้ชายผัดซีอิ๊วค่ะ เพิ่นผัดหมดเป็นลายกระทะแล้วเนาะยายเนาะ แล้วก็ฝีมือเป็นไงบ้างคะสัมภาษณ์คุณยายเลยแซ่บ
อร่อยมากๆแซ่บด้วย
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เยี่ยมเยี่ยมไปเบิ้งที่กระทะปุ่นก้อน น่าทานมากเทลงไป
โอ้โหจวกเลย
มันมีกระทะถาดอันนึงตรงนี้ไปไหนอ่ะเทรวมเหรอ
โอ้ยจวกเลยค่ะ แซ่บ ฮะ บิน ตอนน้ำไม้เขาแกะอะไรเนาะ น้ำไม้แกะเส้นเอาเท่า เตรียมผักผัดซีอิ๊วค่ะ นะคะ น้าไหมสวัสดีค่ะ หนูมาถ่าย YouTube ค่ะทำอะไรคะ
เอาเส้นผัดอะไรนะผัดซีอิ๊ว
เส้น ค่ะหมดไปกี่โลแล้วคะนี่
โอ้จำไม่ได้หลายๆรอบแล้ว
<laughs>
หลายรอบแล้ว
ค่ะ
ขอให้ได้บุญนำเดียวเด้อ
จ้าหนูก็กินไปหลายล็อตเหมือนกันค่ะ
ให้ได้บุญนำเดียวนะคะ
ค่ะ
ให้ได้บุญเยอะๆปรารถนาสิ่งใดให้สมปรารถนา
ค่ะรวยๆค่ะ คิดสิ่งใดให้สมใจปรารถนานะคะ หายใจออกเป็นเงินหายใจออกเป็นทอง <laughs> แล้ว
อะไรอีก ความแข็งแรง
ค่ะสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะน้าไหม ค่ะ นะคะกำลังแกะซีอิ๊วอยู่ค่ะแกะ ผัดเส้นอยู่นะคะ เดี๋ยวให้บุตรไทยลอง ไทยมึง ไทยไม่แกะเส้น ดีละเปิดโลนะเจ้าหนึ่ง YouTube ดูดีเด้อ แมทเลยยายเตี้ยแพงแมทกับมูกันเนี่ย
เพิ่มเมี่ยงก็เต้ย
เพิ่ม เพิ่ม ไอ้เนี่ยแม่กำนันไว้ <laughs>
กูผักจี้รถปัดปืนรถปัดเก็บเงินเลย
แกะนี่ไปเลยโลอยู่ไรไหนเนาะ
จ้า
เฮ้กะไปเรียกจะงานเจ้าอุดหนุนอยู่ใครดีขนาด
ขายดีนะเพชรสไงนะเพชรไปเลย
เออ ปะเนอปะเนอปะเนอ ปะเนอ แผนกหั่นก็หั่นไปนะคะ อ๋อแครอทเป็นกำลังเลยเนาะนาไมเนาะ
เอามายกมา
เออเอามาจากสกลเขาพูดแล้ววันนี้
ไข่ละโอเค
ไข่นี่ไข่ของไอ้คุณครูเซกับเอนาไมนะคะสมทบทุนเนาะหมดไปหลายแผงเหมือนกันแม่นบอกคะ10 แผง
แต่ว่าที่ร่วมบุญด้วยนะ2 แผง
อ๋อ
แล้วก็หลานเตรียมมาอีกต่างหาก
อ๋อค่ะได้บุญด้วยกันค่ะรวยๆค่ะ ชัดกว่า <laughs> ทายแม่นักร้องนี่แม่ฮี
เอาหัวหมอไปตั้งหมอคุณเลย
ทานอะไรกี่ได้แล้วดูเด้อ
ตัดบัตรนะจ๊ะไปเอาถาดบัตรไปดีเจ้ เตรียมเป็นเลยนะจ๊ะคุณแมวเอามัน อาฮะ โบเข้มเข้มหรอ พิมพ์เนาะถ้าตื่นเติมเอาได้บอก ต่อแถวให้นะจ๊ะต่อแถวให้นะจ๊ะ
แม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะช่องใหม่ทำค่ะขอบคุณค่ะฝากกดติดตามด้วยด้วยค่ะ